เอ้ยวันนี้อารมณ์ดีอัดอัดเกมดีกว่า วันนี้ดีก็อยู่กับเกม ไม่รู้ชื่อกัน รับของก่อนดีกว่า <coughs> ช่วงนี้อันนี้เสียงกูไอไอเชี่ยวเชี่ยวเลย ช่วงนี้กูจะตายแล้วสัตว์ไอเฮียมาก <coughs> ไหนสารคูดไม่ทันขาดคำกูไอแล้ว เกมก็ง่ายๆแค่ไปทำลายป้อมฝั่งเขาด้วยการ นั่นแหละสีที่กูทำ ด้วยการยิงสีไป โอ้เชี่ย ฆ่าแม่งไอ้ฆ่าแม่ง <coughs> มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึงกระจอก เชี่ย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 กูแตกไอ้สัตว์ เออตายดิ ตายเออนั่น ยิง ยิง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  นี่มันเพื่อนกูไม่มีใครไปเฝ้าป้อมเลย บ้านกู โอ้โหเชี่ยบ้านกู พุ่งมาจากไหนเนี่ยเออ นี่ไง แล้วมึงเข้าบ้านมึงบุกเองไอ้สัตว์ไอ้พวกนั้นแหละไอ้สัตว์เข้าบ้านไป เหี้ยไอ้สัตว์กู ยิงแม่งไอ้สัตว์ยิงแม่ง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 เออ กระโดกกระโดกกระโดกอะ <coughs> What the โอเค ย้ายกูหมดเลยวะ เออเรามีอยู่สองบูทซึ่งเมื่อกี้เราเล่นบูทนี้ไปผมก็จะเล่นบูทนี้ต่อ Loading Loading เงียบมัน ถ่ายเช้าเช้าว่าไอ้เหี้ยคลิปรถละตายกูถ่ายเก้าโมง ไม่รู้ว่ากี้ผมไปเจอเหี้ยอะไรมา ใครอยากรู้ก็ ไม่ต้องรู้ไอ้เหี้ย เหี้ยชิบหายเพื่อนแม่งมาขอ ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์แม่งมาขอดิกูเหี้ยกูไม่ให้ สัตว์แม่งวิ่งหนีหายไปไหนก็ไม่ เหี้ยแม่งมาขอเน็ตกูสัตว์ ช่วงนี้เน็ตกูยิ่งจะแบบ เน็ตกูดีไก่จะหมด <coughs> จริงจริงจริง จริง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  โอ้ยอะได้ไปเลย ลบวิธีเล่นเกมโหมดไอ้คนเดียวง่ายๆโอ้ยเหี้ยมันกระตุกจังวะ โอ้ยกระตุกกระตุก เหี้ยมันกระตุกชิบหายเลยวะ เชี่ยนี่มันกระตุกไม่ใช่กระตุกธรรมดาเลยนะ <coughs> โอ้กูเหี้ยเออ พักไอ้เหี้ยกูว่ากู อืม อ่ะอ่ะอ่ะเออมาหาเมียงบ่ แม่งไอ้สัตว์โฆษณาห้านาทีกว่าไอ้สัตว์เอ้ย ก็พอแค่นี้ไว้ก่อนนะ